สวัสดีนะคะนักเรียนทุกคน ในวิชาภาษาไทยวันนี้เราจะเรียนในเรื่องของประโยคนะคะ ภาษาไทยน่าเรียนฝึกเขียนด้วยประโยค อันดับแรกนะคะ เรามาอ่านนิทานอีสปเรื่องทำไมค้างคาวจึงออกหากินเวลากลางคืน แล้วสังเกตประโยคที่เป็นตัวอักษรสีนะคะ มีเรื่องเล่าสืบต่อกันมาว่าเดิมค้างคาวนั้นอาศัยอยู่กับฝูงนก เมื่อพวกนกทำรังก็ไม่ช่วยทำ โดยอ้างว่าตนไม่ใช่พวกนกเพราะมีหู ครั้นมาอยู่กับพวกหนูก็ไม่ช่วยพวกหนูทำรังอีกเช่นอีกเช่นกัน โดยอ้างว่าตนไม่ใช่พวกหนูเพราะมีปีก นกและหนูไม่พอใจจึงประชุมปรึกษากันลงโทษค้างคาว โดยไม่ให้ผู้ใดคบ ให้ห้อยหัวกินห้อยหัวนอน และห้ามค้างคาวออกหากินในเวลากลางวัน ขีดเส้นในคำที่เป็นสีสีก็มีอยู่สองสีใช่ไหมคะ อ่าได้แก่สีน้ำเงินนะคะกับสีเขียวนั่นเองอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเนาะว่าคำที่เขาทำเป็นตัวอักษรสีไว้สองสีไงนะคะ อ่า คำที่เป็นสีคำที่เป็นสีเขียวนะคะจะเป็นประโยคสองส่วนนะคะส่วนคำที่เป็นสีน้ำเงินนะคะคือประโยคสามส่วนเรามาอ่านดูสิคะ นกและหนูไม่พอใจอ่าทำไมถึงเป็นสองส่วนนะเดี๋ยวเราจะไปเรียนกันนะคะ ค้างคาวออกหากินในเวลากลางวัน ส่วนประโยคสามส่วนได้แก่พวกนกทำรัง ตนไม่ใช่พวกนกเพราะมีหูกันนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ให้นักเรียนนำสมุดขึ้นมาเนาะเขียนวันที่ให้เรียบร้อยนะคะ เขียนหัวข้อวันอ่ะ หัวข้อเรื่องของวิชาภาษาไทยนะคะ หัวข้อคือประโยคค่ะ เขียน เขียนหน้านี้ลงไป ประโยคคืออ่ะเขียนตามที่ครูขีดเส้นใต้เลยนะคะ ประโยคคือคำค่ะหรือกลุ่มคำที่นำมาเรียบเรียงค่ะแล้วได้ใจความสมบูรณ์นะคะในไอ้คำว่าใจความสมบูรณ์ก็หมายความว่าใครทำอะไรที่ไหนอย่างไร เมื่อไร สภาพใด อย่างนี้เป็นต้น นะคะ อันดับแรกเขียนความหมายของประโยคก่อนเนาะ อ่าตัวอย่างประโยคนะคะเนาะเขียนตัวอย่างประโยคเนาะ เด็กๆเดินข้ามถนนเห็นไหมคะเป็นใจความสมบูรณ์หรือยังคะว่าใครทำอะไรที่ไหน อ่า ใครคะในข้อนี้ใครคือประธานคะ ใช่ค่ะใครคือเด็กๆนั่นเองค่ะลูก ทำอะไรคะ เดินค่ะ เดินข้ามค่ะ ที่ไหนคะถนนค่ะเห็นไหมคะมันก็คือประโยคหนึ่งแล้วเนาะอะไรที่มันเป็นใจความสมบูรณ์เราจะเรียกว่าประโยคนะคะ ต่อไปค่ะ ม้าวิ่งเร็วอ่าใครคะ ถูกต้องค่ะม้านั่นนะคะทำอะไรคะ วิ่งค่ะ ที่ไหนอย่างไรเอออันนี้ไม่ว่ายังไงนะไม่รู้ที่ไหนก็ไม่รู้แต่รู้ว่าวิ่งเร็วเห็นไหมคะ อ่าต่อไปค่ะหมาวิ่งไล่จับแมวค่ะใครคะ หมาค่ะทำอะไรคะวิ่งไล่จับค่ะ ใครคะ อะไรที่ไหนคะไม่บอกค่ะแต่บอกว่าไล่จับใคร แน่เห็นไหมความแตกต่างในของประโยคนะคะอ่าเขียนตัว เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันเป็นยังไง เขียนหน้านี้ด้วยนะคะว่าประโยคเนี่ยมีสองส่วนนะคะส่วนที่หนึ่งคือภาคประธานอ่า ส่วนที่หนึ่งคือภาคประธานภาคประธานก็คือส่วนที่เป็นบ่งบอกว่าคนนั้นคือผู้กระทำหรือผู้แสดงอาการนะคะ ซึ่งจะเป็นคำนามหรือคำสรรพนามก็ได้ เนาะแบ่งเป็นสองส่วนนะคะประธานนะแบ่งเป็นสองส่วนอีกทีนึงก็คือ ประธานและส่วนขยายประธาน นะคะ ต่อไปในส่วนของภาคแสดงค่ะภาคแสดงก็คือส่วนที่แสดงอาการหรือแสดงสภาพของประธาน นะก็คือช่วงกริยานั่นเองเนาะแบ่งเป็นสี่ส่วนคือกริยาขยายกริยา กรรมและขยายกรรม เนาะเราจะแบ่งเป็นช่วงนะคะช่วงของภาคประธานกับภาคแสดง เนาะ ใครไม่ทันก็หยุดคลิปได้นะคะะไปต่อแล้วนะคะ นักเรียนจำได้ไหมคะคำกริยามีสองแบบที่เราเคยเรียนกันมาแล้วก็คือคำกริยาอกรรม กับคำกริยาสกรรม เรายาอกรรมคืออะไร คำกริยาอกรรมอะแปลว่าไม่หมายความว่าคำกริยาที่ไม่ต้องการกรรมมาต่อท้ายแล้วอ่ายกตัวอย่างเช่น ม้ากระโดดอย่างว่องไวหน้านี้ไม่ต้องเขียนนะลูกเนาะหน้านี้ไม่ต้องเขียนฟังก่อนนะคะ ม้ากระโดดอย่างว่องไวนะคะ ประธานคือ ม้ามีส่วนขยายประธานไหมคะ อ่าไม่มีเนาะไม่มีกริยาคือ กระโดดเห็นไหมคะ กระโดด ทีนี้ขยายของส่วนกริยาค่ะ ก็คือกรรมไม่มีเห็นไหมคะ เราจึงเรียกคำกริยานี้ว่ากริยาอกรรมเนาะแต่มีคำขยายกริยาค่ะ ขยายกริยาด้วยคำว่าอย่างว่องไว อ่าเห็นไหมคะ ต่อไป โรงเรียนของเราน่าอยู่ โรงเรียนของเราน่าอยู่กรรม เอ่ยขอโทษค่ะ ประธานของเราคือ ใช่ค่ะ โรงเรียนนั่นเองนะคะ ประธานคือโรงเรียน ขยายประธานค่ะ คือคำว่าของเรา เห็นไหมคะ ประธานขยายประธานคำว่าของเรา และคำกริยาก็คือน่าอยู่ อ่าหลังจากนั้นก็ไม่มีแล้วนะคะ กริยาสกรรมค่ะ ประโยคที่มีคำกรรมที่คุณครูบอกก็คือว่า คือคำกริยาที่จะต้องมีกรรมมารองรับ ถึงจะเป็นกริยาที่มีใจความสมบูรณ์ อย่างเช่นน้าเก็บชมพู่ในสวนอ่าเรามาดูกัน ประธานคือน้า น้า ส่วนขยายประธานมีไหม ไม่มีนะคะ กริยาคือคำว่าเก็บ เห็นไหมคะ กรรมคือผู้ถูกกระทำค่ะ กรรมคือชมพู่ ชมพู่นี่เป็นลูกชมพู่นะคะ ไม่ใช่คนนะคะ ขยายกรรมก็ไม่มีเนาะ ส่วนขยายกริยาค่ะ เก็บที่ไหนคะ เก็บในสวนนะคะ ดูดีๆนะว่ามันเป็นส่วนขยายของคำกริยานะคะ เก็บในสวนเนาะ เก็บในสวน ต่อไปค่ะ พ่อซื้อพัดลมเครื่องใหญ่ คำ ประธานก็คือคำว่าพ่อนะคะ คำกริยาก็คือคำว่าซื้อเนาะ กรรมก็คือพัดลม เห็นไหมคะ กรรมคือผู้ถูกกระทำ พัดลมเนี่ยถูกซื้อโดยพ่อ เห็นไหมคะ เครื่องใหญ่ เครื่องใหญ่เนี่ยขยายกรรมนะคะ เห็นไหม เครื่องใหญ่แปลว่า พัดลมเครื่องนี้เครื่องใหญ่ เห็นไหมคะ เครื่องใหญ่เครื่องเล็กอะไรก็ว่าไป ทีนี้ อ่าทำไมไม่มีตัวอย่างของส่วนขยายล่ะ เขาไม่มีตัวอย่างให้คุณครูยกตัวอย่างให้ก็ได้เนาะ อย่างเช่นข้อนี้ พ่อของครู เห็นไหมคะ ส่วนขยายประธานก็คือคำว่า ของครู อ่า เห็นไหม พ่อของครู ซื้อพัดลมเครื่องใหญ่ ที่เซ็นทรัลก็ได้ เห็นไหม ที่เซ็นทรัล เขียนไม่หมดปุ๊บปุ๊บปุ๊บ นี่คือ พ่อของครูซื้อพัดลมเครื่องใหญ่ที่เซ็นทรัล เห็นไหมคะ นี่จะเป็นประโยคที่มีรูปประธานกริยากรรมครบเลย ไม่ต้องจดนะคะ หน้านี้ นะต่อไปค่ะ ประโยคที่ประ นี้จดลงในสมุดนะคะ ประโยคที่ประกอบด้วยประธานและกริยาแค่ประธานและกริยานะคะเราจะเรียกว่าประโยคสองส่วนอ่า ตัวอย่าง ไม่ต้องวาดรูปเนาะ ตัวอย่าง ว่าวลอยเห็นไหมว่าวคือประธานลอยคือกริยา กิ่งไม้หัก กิ่งไม้คือประธานหักคือกริยา น้ำหยด น้ำเป็นประธาน หยดคือ กริยา จดตัวอย่างหน้านี้ลงไปนะคะ หน้านี้ไม่ต้องจดแต่ให้ดูด้วยกันประโยคสองส่วนก็ได้แก่น้ำกลิ้ง น้ำกลิ้งบนใบบอน นะคะ น้ำกลิ้งบนใบบอนนักการเมือง หาเสียง โลกหมุน รอบตัวเอง นักว่ายน้ำทำลายสถิติซากพืชซากสัตว์ทับถมในดิน นี่คือประโยคสองส่วนทั้งหมดแต่นักเรียนอาจจะสงสัย ตัวหนังสือสีน้ำเงินตรงนี้ ตัวหนังสือสีน้ำเงินตรงนี้นะคะเป็นการขยาย ขยายกริยานั่นเองเพราะฉะนั้นมันยังไม่ครบเนาะมันยังไม่มีกรรม นะคะมันมีแค่ประธาน กริยาเนาะแล้วก็ตัวเนี้ยเป็นตัวขยายกริยานะคะแล้วก็จบละ มันไม่มีกรรมมารับเราจึงเรียกมันว่าประโยคสองส่วนเนาะ ต่อไปโลกหมุนรอบตัวเองเห็นไหมคะหมุน รอบตัวเองคำว่ารอบตัวเองก็คือขยาย กริยานั่นเอง นะคะขยายกริยานั่นเองและในดินตรงนี้ค่ะซากพืชซากสัตว์ทับถมในดินก็เป็นขยายกริยานั่นเองจึงยัง ค่ะจดลงในสมุด ขึ้นบรรทัดใหม่ค่ะประโยคที่ประกอบด้วยประธานกริยาและกรรมเราจะเรียกว่าประโยคสามส่วน มาละสามส่วน ตัวอย่างค่ะ ไก่ฟักไข่เห็นไหมคะ ไก่ฟักไข่ไก่เป็นประธานฟักเป็นกริยาและไข่คือกรรม นะไข่เนี่ยโดนไก่ตัวเนี้ยฟักอยู่นะคะมันก็เลย เรียงดีๆก็คือประธานกริยากรรมนั่นเองเนาะ ต่อไปทหารขับยานเกราะ ทหารคือประธานขับคือกริยายานเกราะก็คือกรรมนั่นเอง นะคะ ช้างกินกล้วย ช้างคือประธาน กินคือกริยา และกล้วยคือกรรมนะคะ ดังนั้นประโยคที่ประกอบไปด้วยประธานกริยากรรมเราจะเรียกว่าประโยคสามส่วนเนาะอะทบทวน ประธานก็คือผู้ที่เป็นผู้กระทำ กริยาก็คือการแสดงอาการนั้นๆ และกรรมคือผู้ถูกกระ จดหน้านี้ลงในสมุดด้วยนะคะ ทีนี้เรามาดูตัวอย่างประโยคสามส่วน ตัวอย่างประโยคสามส่วนกัน กระต่ายหมายจันทร์ค่ะ กระต่ายคือประธาน หมายคือกริยา และจันทร์คือกรรมนะคะ กระต่ายหมายจันทร์ อ่า หมายนี่ก็คือเหมือนกับว่าหมายปองอะไรอย่างเงี้ยแบบจองไว้ก่อนอย่างเงี้ยเนาะเป็นคำคำคล้องจองเนาะกระต่ายหมายจันทร์เนาะต่อไปค่ะพ่อนัดพบเพื่อนเก่า พ่อคือประธานค่ะ นัดพบก็คือกริยา เพื่อนเก่าก็คือกรรมนะคะ แต่ว่าเห็นสีดำตรงนี้ไหมคะ สีดำตรงนี้เนี่ยคือคำขยายของกรรมอีกทีหนึ่งเห็นไหม จริงๆก็จะบอกว่าพ่อนัดพบเพื่อนเฉยๆก็ได้นะคะ แต่นี่เขาใส่คำว่าเก่ามาด้วยก็คือเอาไว้ขยายคำว่าเพื่อน ซึ่งเป็นกรรมนั่นเองเนาะ ต่อไปค่ะเราค่ะต้องไม่รังแกสัตว์ เราคือประธานค่ะคำว่าไม่รังแกต้องไม่รังแกคือกริยาค่ะ แล้วกรรมก็คือสัตว์นั่นเองเนาะ ต่อไปคนรุ่นใหม่ค่ะ คนรุ่นใหม่คือประธานนะคะ ไม่สูบบุหรี่ ไม่สูบก็คือกริยาและบุหรี่ก็คือกรรมเนาะอ่ามาข้อสังเกตของเห็นไหมคนค่ะจริงๆคนเนี่ยคือประธานนะแล้วรุ่นใหม่เนี่ยคือส่วนขยายของประธานเห็นไหมคะพอจำตารางเมื่อกี้ได้ไหมเอ่ยเนาะคนรุ่นใหม่นะคะ ต่อไปค่ะประโยคสุดท้ายค่ะ ฉันไปเยี่ยมลุงกับป้าค่ะ ฉันไปเยี่ยมลุงกับป้า ฉันคือประธานค่ะ ไปเยี่ยมคือกริยาค่ะ ลุงกับป้าก็คือกรรมนั่นเอง คือถูกไปเยี่ยมเป็นผู้ถูกกระทำเนาะถูกฉันเนี่ยแหละไปเยี่ยม ที่บ้านค่ะที่บ้านเป็นขยายกรรม เออขอโทษทีค่ะ ที่บ้านที่บ้านขอโทษนะคะ ที่บ้านเนี่ยต้องเป็นขยายกริยาค่ะ เห็นไหมไปเยี่ยมที่ไหนเยี่ยมที่บ้านนะคะ ต้องเป็นขยายของกริยาเนาะลบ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 อ่ะอย่างนี้ลบหน่อย นี่ไปต่อนะคะ อ่าเขียน สรุปความรู้นะคะ สรุปความรู้ ประโยคค่ะ มีส่วนประกอบสำคัญคือ ประธานและกริยาเนาะ ซึ่งบางประโยคก็อาจจะมีกรรมลงท้ายด้วยนะคะ กรรมมารับข้างท้าย การแต่งประโยคได้ถูกต้องทำให้การสื่อสารได้ชัดเจนนะคะ อ่าทีนี้นักเรียนลองย้อนกลับไปดูประโยคต่างๆที่เราเคยแต่งประโยคเนาะ อย่างเช่น คุณครูให้คำมาเนี่ย อย่างเช่นคำว่าผักแบบเนี้ย นักเรียนเวลานักเรียนแต่งประโยคอะค่ะ นักเรียนใส่คำให้มันดูสละสลวย แล้วก็ให้มันดู สมบูรณ์เนาะ อย่างบางคนแต่งประโยคมาว่าฉันซื้อผัก แบบเนี้ยจบเลยค่ะ สั้นมาก ไม่ได้ใจความเลยค่ะ ฉันซื้อผัก ครบจริงๆค่ะ ฉันคือประธาน ซื้อคือกริยา ผักคือกรรม ครบจริงค่ะ แต่มันก็ ไม่ได้ใจความสมบูรณ์ ควรควรจะเพิ่มว่า ผักอะไร ซื้อที่ไหน เห็นไหมคะ มันจะทำให้การสื่อสาร ชัดเจนมากยิ่งขึ้นเนาะ หลังจากเรียนเรื่องประโยคนี้แล้วนะคะ นักเรียนควรแต่งประโยคให้ ครบถ้วนเนาะ ชัดเจนนะคะ ไม่เอาสั้นๆแบบนี้แล้วนะ ฉันซื้อผัก ฉันซื้อปลา ฉันซื้อ มือถือ ฉันซื้อทุกอย่างเลยอย่างเงี้ย ทุกข้ออะไรเงี้ยไม่ได้เนาะ ให้มันมีความหลากหลาย <coughs> ต่อไปจะเป็นแบบทดสอบนะคะ แบบทดสอบ อ่ะ ให้นักเรียนนะคะ เขียนกลางหน้ากระดาษ มีสิบข้อนะคะ เดี๋ยวเราจะเขียนไปพร้อมๆกัน แบบ ทดสอบ อ่ะ เขียนเพราะว่าแบบทดสอบเริ่มกันข้อที่หนึ่งแรก คุณพ่อจุดๆกาแฟทุกเช้า อ่า คุณพ่อจุดๆกาแฟทุกเช้า บรรทัดที่หนึ่งเขียนลงไป ให้เลือกคำในเนี้ยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ เนี่ย คำว่าอะไร กิน ดื่ม ทาน รับประทานนะ ควรจะใส่คำว่าอะไรดีคะ คุณพ่อจุดๆกาแฟทุกเช้านะคะ ตรงนี้ขอค่ะ ไม้บรรทัดขีดเส้นใต้สีแดง ให้คุณครูด้วยนะคะ คุณครูจะได้ รู้ว่านักเรียนทำถูกหรือเปล่า นะคะ อ่ะต่อไปค่ะ ขึ้นบรรทัดที่สองค่ะ ช่วยเขียนให้ครูหน่อยค่ะว่าประธานคืออะไร กริยาคืออะไร กรรมคืออะไร แค่นี้ค่ะ ขยายประธาน ขยายกริยา ขยายกรรม ยังไม่เอาก็ได้เนาะ เผื่อนักเรียนอาจจะยังไม่เข้า ไม่เข้าใจ เอาประธานก่อนนะยกตัวอย่างข้อที่หนึ่งเนาะอันนี้คือบรรทัดแรกใช่ไหมบรรทัดที่หนึ่งเขียนข้อหนึ่งต่อไปเนี่ยบรรทัดที่สองนะสามและสี่เพราะฉะนั้นหนึ่งข้อจะเขียนอยู่สี่บรรทัด นะคะคุณพ่อจุดๆกาแฟทุกเช้าอ่ะเรามาเฉลยด้วย กินดื่มทานรับประทานกาแฟเป็นน้ำใช่ไหมลูกคำอะไรที่เราเป็นน้ำเนี่ยเวลาเข้าสู่ร่างกายเนี่ยเราเรียกว่าดื่มนะคะ กินนี่มันต้องเคี้ยวนะลูกนะ กินทานรับประทานความหมายเดียวกันเนาะเพราะฉะนั้นตอบดื่ม ดื่มกาแฟทุกเช้ามาทีนี้ใครเป็นประธานคะ เก่งมากค่ะ คุณพ่อค่ะ กริยาคืออะไรคะ ดื่มค่ะ และกรรมคือ เก่งมากค่ะกาแฟ ทุกเช้าครูไม่เขียนแล้วนะคะเพราะทุกเช้าเนี่ย เป็น ขยายของ กริยานะคะ เป็นขยายของกริยาครูไม่เขียนละอ่ะนี่คือตัวอย่างในข้อที่หนึ่งเนาะต่อไปข้อที่สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบให้ทำเองนะคะซึ่งคุณครูจะเปิดให้ทีละ ต่อไปข้อที่สองเลยนะคะ จุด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 พัดแรงจนบ้านเรือนเสียหาย ขีดเส้นใต้ไว้ก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวตอบนะคะ จุดจุดจุดพัดแรงจนบ้านเรือนเสียหายอะไรอ่ะพัดแรงอ่ะ อะไรพัดแรง วาตภัยคืออะไรรู้จักไหม ลมทะเลคืออะไร ลมพายุสายลม อ่า ลองเลือก ให้เหมาะสมกับประโยคนะคะ อ่าเมื่อเลือกเสร็จแล้วก็ นำมาเติมในช่องสีม่วงนี้นะคะ ว่าประธานคืออะไรกริยาคืออะไรกรรมคืออะไรเนาะข้อละสี่บรรทัดนะคะอย่างที่ครูบอก อ่าใครไม่ทันก็หยุดคลิปได้นะคะไปต่อค่ะ กรุงเทพมหานครจุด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  เมืองหลวงของประเทศไทยอ่าเอาคำอะไรไปเติมดีนะ อ่า เมื่อเติมเสร็จแล้วก็บอกด้วยนะคะว่าอะไรคือประธานกริยาและกรรมนะคะ ต่อไป ดวงอาทิตย์จุดจุดทางทิศตะวันออกอ้าวลองคิดดูสิคะมันทำอะไรทางทิศตะวันออก เนาะนำคำมาเติมแค่หนึ่งคำนะคะแล้วก็ระบุว่าประธานกริยากรรมคืออะไร ฉันชอบ จุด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  เพลงไทยลูกทุ่ง ดูฟังเล่นอ่าน เอาคำไหนมาเติมดี เสร็จแล้วก็ระบุด้วยนะคะ ในช่องสีม่วงนี้ ชาวประมง จุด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  หาปลาในเวลากลางคืน อ่า ทำอะไร หาปลา นะคะ ประธานกริยากรรมคืออะไร จุดจุดจุดของเขาเห่าเสียงดังมาก อะไรเห่าได้เนี่ย อะไรเห่าเอามาตอบนะคะ สี่ข้อ บอกด้วยว่าประธานกริยากรรมคืออะไร จุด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 ตกกระหน่ำทำให้น้ำท่วมถนนอย่างรวดเร็ว อะไรตกอ่ะ น้ำท่วมนะคะ และระบุว่าประธานกริยากรรมคืออะไร เขาได้รับจุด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  ชนะเลิศในการประกวดแต่งคำขวัญ อ่า ระบุประธานกริยากรรมด้วยนะคะ และข้อสุดท้ายเสียงน้ำตกดัง จุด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 แว่วมาแต่ไกล อ่า ดังยังไง ดังเซ็งแซ่ ซ้ำซาก ซิกซี่ สู้ซ่า อ่า น้ำตกดังยังไง แล้วก็ระบุประธานกริยากรรมให้คุณครูด้วยนะคะ ทำเสร็จแล้วอย่าอย่าลืมถ่ายรูปส่งงานให้คุณครูด้วยนะคะ ขอให้มีความสุขกับการทำแบบทดสอบนะคะ สวัสดีค่ะ